การชิงชัยเพื่อค้นหาสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของเราในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวของกลุ่มตัวละครหญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดกลุ่มหนึ่งในโลกภาพยนตร์ เป็นแรงบันดาลใจของเด็กๆทั่วโลก โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงที่มาพร้อมกับเนื้อเรื่องที่สุดแสนจะคลาสสิก พร้อมด้วยเสียงเพลงที่ไพเราะเสนาะหู และนี่คือเรื่องราวของเจ้าหญิง Disney โดยต้นกำเนิดของเจ้าหญิง Disney นั้นเกิดจากความมุ่งมั่นของชายที่มีชื่อว่าวอลต์ Disney ที่ยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต จนกลายมาเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเจ้าหญิง Disney เรื่องแรกอย่าง Snow White and Seven Dwarfs และประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามทำให้มีการสร้างเรื่องราวเจ้าหญิง Disney จนกลายเป็นตำนานอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cinderella Sleeping Beauty Little Mermaid จนมาถึงภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องล่าสุดอย่าง Frozen ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ด้วยการกวาดรายได้ทั่วโลกรวมกันเกิน 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และในค่ำคืนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมดื่มด่ำกับมนต์เสน่ห์ที่ทำให้เด็กๆทั่วโลกหลงรักพวกเธอกับแฟนพันธุ์แท้เจ้าหญิง Disney